ฮัลโหล พักผม แล้วก็เพิ่งรู้ว่า ผมจริงเราก็ยาวเหมือนกันนะเนี่ย ตั้งแต่ถ่ายละครก็คือตอนแรกถ่ายละครผมแค่นี้ พอถ่ายละครเสร็จก็ต่อ แล้วพอออกก็ยาวเหมือนกัน ยังไม่ถึงปีเลย หรือว่าถึงปีแล้ววะ ถึงปียังนะ เออ ไม่ค่อยชินเท่าไหร่เลย ผมสั้น เลโก้เติบโตไปถึงไหนแล้ว ตอนนี้กำลังต่อ เวโรนิก้าอยู่ค่ะ ที่มันเป็นฮักบัสเตอร์ แต่ว่ายัง ยัง ยังต่อไม่เสร็จ สวยเนาะ ฟิล์มใน Netflix มาแล้วเหรอ อ๋อ เขาลงตั้งแต่เที่ยงคืนเลยเหรอ ใช่ไหม ว้าย มาแล้ว จริงปะ ว้าย ได้ดูไหมคะ อู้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  ดูยัง ไกเฟอร์ เที่ยงคืนยังสวยยังไม่ได้ล้างหน้า ยังไม่ได้ล้างหน้าเลย ดูยังว่าจะเข้าไปดูอยู่ แต่ว่า แต่ว่าไม่มีโชว์เรา <laughs> ไม่เป็นไร มันเป็นเรื่องของแบบลิขสิทธิ์อะเนาะ อืม ใครมีแบบว่า ใครมีถ่ายในโทรศัพท์ก็ แบ่งๆกันดูนะคะ ลงในแบบ Twitter TikTok อะไรอย่างงี้ก็แบ่งๆกันดู ฉันก็อยากดูตัวเอง แต่ว่าก็เข้าใจได้แหละ มันก็เป็นเรื่องแบบลิขสิทธิ์แหละเนาะ เราก็ อืม ทำตามสิ่งที่มันถูก ไม่เป็นไร ไม่ต้องเสียใจเนาะ For I ยังไม่นอนจริงๆแล้วดูไอ้นี่หรือเปล่า ดู โฟร์อีฟ หรือเปล่า เอ้ย อยากดูอ่ะ ขอ ขอแอบเปิด แอบเปิดดูสิ ไหนดูซิเข้าจริงไหม อุ้ยเข้าตั้งแต่เที่ยงคืนเลยเหรอ เข้าแล้ว เข้าแล้วสองชั่วโมงสามสิบสี่นาที เพิ่มใน list ก่อน ไหนดูสิ เราจะเปิดเบาๆไม่ให้มันติดลิขสิทธิ์ ว้าว อ๋อ ขึ้นเป็นวิดีโอแบบ วิดีโอที่ ที่ฉายตอนเปิดคอนใช่ไหม เออ ยังไม่เคยได้ดูแบบอันนี้เต็มๆเลยอะ กล้วย กล้วยมาแล้ว <laughs> นี่กำลังดูอยู่ค่ะ นั่งดูอยู่ ดูใน Netflix อยู่ ดูแค่วิดีโอเปิด อยากอยากดูเพราะว่ายังไม่ได้แบบ ยังไม่ได้ดูเลย คือเราเราเห็นแบบ แอบแอบตอนแบบว่ากำลังจะขึ้นคอน แต่ว่าแบบ ยังไม่ได้ดู สวยเนาะ โฟร์อีฟ สวยเนาะ อ๋อ มันเปิดแบบ เปิดไว้ด้วยวิดีโอใช่ไหม อ๋อ เฮ้ย <laughs> มันติดหน้าเพื่อนฉันด้วย เปิดเบาๆ เดี๋ยวเสียงเข้าติดลิขสิทธิ์ อุ้ยสวยนะ คือเขารวมกันปะ แบบ วันแรกกับวันที่สองอะ ใช่ไหม โอ้ เพิ่งเห็น เพิ่งเห็นตอนที่เขาแบบซูมหน้าแฟนคลับแต่ละคนก็คือแบบกรี๊ดสุดเสียงมาก โอ้คนเยอะเหมือนกันนะเนี่ย รู้สึกว่าแบบเต้นเอาตายเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> คอนเสิร์ตอะเนาะ โอ้เสียงกรี๊ดดังมาก เสียงกรี๊ดดังมาก เพิ่งรู้ว่าเสียงกรี๊ดดังขนาดนี้ โอ้กล้องกล้องเก็บสวยเหมือนกันนะ เพิ่งรู้ว่าแบบมีกล้องจากหลายมุมมาก อ๋อ อันนี้คือจากวันที่สองเลยนี่นา เพราะว่าจำได้ว่าวันแรกเรามัดผมแกะวันที่สองเราปล่อยผม อันนี้คือจากวันที่สอง หรือว่าหลังๆคือ หรือว่าหลังๆคือวันที่หนึ่งแบบเขาผสมกันปะ ขอกอก่อน อ๋อตอน talk ก็มีด้วยเหรอ นึกว่าเขาตัดตอน talk ออกแล้วเนี่ย มีตอน talk นี่อะไร trick or treat อ่ามีแบบว่า วี ที อาร์ แบบเปิดพี่ๆโปรดิวเซอร์แต่ละเพลงอุ๊ยอยากดูแจ็คพอตขอดูแจ็คพอตหน่อย ไม่ใช่อันนี้ อันนี้บอชา แจ็คพอต นี่ปะ ขอดูแจ็คพอตหน่อย เป็นเพลงที่ชอบมาก เออ เลิศ นี่ชอบชุดแจ็คพอตมากอะชุดแจ็คพอตแบบ เฮ้ยกล้วยกล้วยหากล้องเจอได้ไงวะ พันยังหัวแดงอยู่ บอกแล้วว่าเอาตาย <laughs> มันกว่าเราก็แฟนคลับนี่แหละ แต่ว่ารูปรูปปกรูปโปรโมทที่เขาใช้โปรโมทอะใช้วันแรกปะ ใช้วันแรกแต่ว่า เนื้อหา ในหนังอะ เป็นวันที่สอง เออ อุ้ย blocking สวยจัง ตอนนี้เหมือนแบบจะตายแล้ว เต้นไม่ไหวแล้ว <laughs> เต้นไหวได้ไงวะ รอยเธอเข้ามาใน target Top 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 killer Jackpot เฮ้ยเขาเก็บทันด้วย กล้องเยอะนะเนี่ย เอาจริงไม่รู้เลยว่ากล้องเยอะขนาดนี้ เพราะว่าเหมือนแบบไม่ได้สนใจกล้องเลยอะสนใจแต่แบบคนดู Chicken dinner ดูอะไรอยู่ดู โฟร์ อีฟ The First Concert ค่ะ แต่ว่าดูแบบเบาๆ เพราะว่ากลัวเสียงเข้าไลฟ์แล้วเดี๋ยวไลฟ์ไลฟ์บิน ตอนนี้ดูแจ็คพอตอยู่ ทำให้ที่ใจฉันต้องการและเธอรู้สึกบ้างไหม ชอบเพลงนี้นะจริงๆแล้วอะ ใน target หลอกทั่วเลยนะ you can't escape Top killer ร้อยเธอเข้ามาใน target นี่รอดูเบรกแดน ทิ้ง <laughs> ตอนนี้โคตรกลัว เพราะว่าแบบ เพราะมันต้องทิ้งไมค์ลง ลงตาข่ายแล้วกลัวแบบ กลัวพลาดแบบ ไปโดนตะแกรงอะไรเงี้ย พลาดไปโดนแบบเหล็กอะ เออ แจ็คพอต ดูแค่นี้พอ ก็โอเคนะ ก็โอเค โอเค โอเคอยู่ รอ รอทุกคนดูแล้วก็ มาบอกว่าเป็นยังไง เดี๋ยวจะไปแล้ว จะไปล้างหน้าแล้ว ตอนนี้ดึก ดึกแล้ว ตอนนี้เที่ยงคืนละ พี่อยู่กับใคร อยู่คนเดียวค่ะ ไม่มีค่ะ มีนี่ มี Care Bear ตัวหนึ่ง ไปแหละ ไปอาบน้ำล้างหน้าแหละ เดี๋ยวเป็นสิว บ๊ายบาย บ๊ายบาย อย่าลืมไปดูนะ โฟร์อีฟ The First Concert ตอนนี้เข้าแล้วใน Netflix นะคะ เข้าแล้วสามารถดูได้ก่อนใคร ไม่ต้องรอตื่นเช้ามาดูดูเลยจะได้เมาส์กับเพื่อนได้ <laughs> บ๊ายบายไปแล้ว บ๊ายบาย